โยโย่
เต้นโชว์สักนิดนึงดีกว่า
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะครับกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ามารถหน้ามา กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะครับกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้าพอรถหน้ามาโถหน้าแล้ว โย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  โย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 
ลูกตั้ม The Comedian Thailand ครับผม เฮ้
โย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 
ไม่ต้องอายแล้วเต้นเลย เต้นเลย
โยโย
โอ้โหขี้อายจริงเลยไม่ต้องอายคนเยอะแยะเต้นเลย โอ้โห
เรื่องมันมีอยู่ว่าผมรักหญิงมาเพื่อจะไปดูหนัง
เฮ้
ไปเจอเธอในไอจีบอกเลยคนดียักษ์อะไรในฝันถ้าเจอเธอชวนที่มอเธอบอกให้รอผมก็มีความหวัง
โอ้โหท่า
อะไรที่ไอ้ได้ผมได้เจอกัน
โยโย่คุณแบ๊บ The Comedian Thailand ครับผม สวัสดีครับ โยโย่ จะเต้นคู่ หมูหนึ่งเต้นคู่ สวัสดีครับ
กลัวนะเนี่ยกลัวต้องกลัวพี่กลัวนะครับกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวจะกลัวพี่กลัวนะครับกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวเราจะมาโถหน้าเราพัง
โอ้
สุดยอด ขอเสียงปรบมือสักครั้งครับผม
ว้าว โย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 โหโยโย โอ้ย สุดยอด ว้าวอะไรนะ จะตีบ้าง แป๊บหมูหนึ่งขอตีด้วย ขอเสียงปรบมือให้หมูหนึ่งด้วยครับผม
โอ้ยเกลียวกราว
หมูหนึ่งจะตี
อันนี้ ล้อเล่นด้วย
โอ้ย
อะไรนะ
อุ้ม
อุ้ม หมูหนึ่งหนักกี่โล
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบโลถามสักคำให้หนักกี่ขีดเนี่ย ให้อุ้มไม่จะบ้า
จะไม่มีเสียงปรบมือพวกเราสักนิดหรอครับผม
ขอบคุณในเสียงปรบมือ
ครับผมขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดลำพูนทุกท่านด้วย
ครับผมใครปรบมือให้เราขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเจ็ดงวดซ้อนเลย
โอ้โห งวดละใบนะ
งวดละตัวพอ ถูกทำไมเยอะแยะ
แล้วจะถูกทำบ้าอะไรเรา
ผมว่าก่อนอื่นจะเล่นอะไรผมว่าเอียงข้างเล่นกันดีกว่าครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนเทมาฝั่งนี้หมดเลย
ไม่เป็นไร
ปลาปลายกันไป
ครับผม
พูดถึงเรื่องหวยคุณบอส
ทำไมครับ
ที่ลำพูนที่เด็ดมากเลย
เด็ดอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ผมไปเจอต้นตะเคียนหลังหลังเวที
ต้นตะเคียนหลังเวที
ใครอยากถูกหวยที่บอกผมเลย
ทำไมอ่ะ
ต้นตะเคียนผมไปขูดมาแล้ว
เออ
เมื่อเช้าไม่เจอตัวเลข
เจออะไร
เจอตัวหนังสือขึ้นมาหมายเลขที่ท่านขูดไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ตามหลังได้มาเดี๋ยวโลยเดินเขาแหวกแหวกแหวก
ยาว ไม่ใช่โทรศัพท์จะบ้าเหรอคุณแบงค์
อ๋อ
ผมว่าบรรยากาศแบบนี้เปลี่ยนเป็นบรรยากาศดีกว่า
เปลี่ยนอะไรอ่ะ
ร้องเพลงกันดีกว่าไหม
ร้องเพลงอะไรฮะ
รักข้ามคลอง
เฮ้ยรักข้ามคลองนี่เขาต้องมี เอ็ม วี นะ
อ้าวรักข้ามคลองก็ต้องมี เอ็ม วี สิ
อะไรที่เต้นปั๊มปั๊มกันด้วย
อ๋อปั๊มนี่คือการเอาอวัยวะร่างกายมาปะทะกัน
ถูกต้อง
โอเคไหม
โอเค
งั้นเริ่มจากคู่แรก
โย่ โย่โย่เฮ้เฮ้เฮ้
บ้านน้องอยู่ฝั่งกันนู้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามามาสีมาตามคลองมารักกันรักกัน เดี๋ยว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 ปัญญาอ่อน การบั๊มกันเนี่ยมันต้องเอามาชนกัน เต้นโยกไปข้างเดียวมันจะชนได้ไงเนี่ย นี่เต้นเป็นหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเต้นไม่เป็นเปลี่ยนคู่ เฮ้เฮ้เฮ้ โยโย่
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันให้กันทุกที มามาที่ข้ามคลองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลผมก็ไปมาพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุก
ว้าย
อาแป๊บเป็นอะไรอ่ะ
เต้นอะไรอ่ะ
เอาเต้นบั๊มไง
เต้นบั๊มอะไรไม่ดูหุ่นเลยดูตัวไม่ได้อย่างควายน่ะ
อย่าไปเรียกเขาควายให้เกียรติเขาสักนิดนึงเปลี่ยนสมัย
ไม่เรียกควายเรียกอะไรอ่ะ
อุปกรณ์การเกษตรอ่ะ พูดให้เกียรติกันบ้าง
เต้นเบาๆหน่อยดูหุ่นหุ่นผมดิ
อ๋อชนกันเบาๆ
เออ
หมูหนึ่งชนเบาๆ
เบาๆหน่อย
ดนตรีมา เฮ้เฮ้โยเฮ้
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนีหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันให้กันทุกที มามาสิขับกอดรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลพ้นก็ไฟฝันพี่จะว่ายน้ำตามมอบหัวใจทุกคืนทุกวันสัญญารักมันผูกพันรักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองพี่น้องห่างไกลรักพี่ปักกุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมา ความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี อะไรวะเฮ้ย
เรียนอะไรกันเนี่ย โอ้
เล่นบัมไงหมูหนึ่ง
ปั๊มอะไรปั๊มมาแบบนี้บอล
เฮ้ยเดี๋ยวลักษณะอย่างนี้เบาหวานจะขึ้นนะเนี่ย
พูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
บัมนี่ก็คือการเอาร่างกายมาปะทะกันไงพี่หนึ่ง
แล้วเขาใช้ขาได้ไงอ่ะ
เอาต้องใช้ขาได้ดิไม่ใช้ขามันก็ไม่สนุกกันสิ
เอาใช้ขาได้เหรอ
ได้สิ
ขาแก้วดีเนี่ย
โอเค เฮ้เฮ้
โอ้บ้านพี่อยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองรักกันรักกันพี่ก็อยู่ฝั่งโน้นไปโค้งพี่ก็ไปฟังพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันสัญญารักมา รักกันด้วยใจ พี่ต้อง
เฮ้ย ตาย บอกแล้ว ชีวิตจะมีค่า อย่ามายุ่งกับเด็กลำพูนบุรี
เดี๋ยวลำพูนไม่มีบุรี ไปเอามาจากไหนมาเนี่ย
จากไอเด็กคนตะเกีย
จ้า เออปะโถไม่เกี่ยวกับเขา
เอาไม่เกี่ยวอะ
เออ ไหวไหมเนี่ย
ไหว
พูดถึงพวกคุณเต้นกันดีมากเลย
ครับผม
เมื่อกี้นี้ผมได้งบมาสามหมื่นบาท
เอามาทำอะไร
ให้พวกคุณเต้นแข่งกันไหม
เต้นอีกแล้วเหรอ
เออเต้นอีกแล้ว
ไม่เอาแบบเมื่อกี้นะ
ไม่เอาแบบเมื่อกี้นี้แล้วเต้นแข่งกันใครชนะรับไปเลยสามหมื่นบาท
ยังไงอ่ะ เฮ้ย
แต่มีกติกาสักนิดหนึ่ง
เต้นกันต้องสี่คน
เต้นสี่คนเลยแต่ผมจะมีกติกาให้
ยังไง
ถ้าเกิดได้ยินเสียงนกหวีด ดนตรีหยุดค้างท่าไหนหยุดท่านั้น
อ๋อได้ได้ได้
ใครกระดุกกระดิกผมปรับตกรอบเลย
โอเคไม่ใช่ปัญหา
ใครอยู่ที่คนสุดท้ายรับไปเลยสามหมื่นบาท
โอเค
โอเคงั้นดนตรีมา
จัดไป
เดี๋ยว
รักเมืองไทย ค้างท่าไหนหยุดท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมครับใครกระดุกกระดิกบอกผมผมจะปรับตกรอบเลย มีไหม ไม่มีโอเคดนตรีมา
ฉันไปอยู่เมืองไทยสนุกทุกทีเราไปอยู่เมืองไทยฉันไปอยู่เมืองไทยสนุกทุกทีเราไปอยู่เมืองไทยฉันไปอยู่เมืองไทยสนุกทุกทีเราไปอยู่เมืองไทยฉันไปอยู่เมืองไทยสนุกทุกทีเราไปอยู่เมืองไทย
ตกรอบเลย
ทำไมชอบเป่าตอนคือยืนขาเดียว
เต้นท่ายากทำไมอ่ะ
ไม่ได้แล้วเนี่ย
อดรับเลยสามหมื่นบาท
โอ้
เหลือสามคนมีใครกระดุกกระดิกไหมครับ ถ้าไม่มีไปต่อได้
เฮ้ยพี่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  ลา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  ลาลา
ห้ามกระดุกกระดิกนะครับ ใครกระดุกกระดิกผมปรับตกรอบมีไหม ไม่มีโอเคดนตรีมา
เยี่ยว วิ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  เยี่ยว
มันไปอีกข้างนึงแล้ว มีใครกระดุกกระดิกไหมครับ ไม่มีเอ้ยคุณแม็กครับ
ครับผม
พูดถึงหุ่นผมท่าไม่สวยเลย
แล้วทำไง
จัดท่าให้มันสวยๆหน่อยได้ไหม
พูดถึงหุ่นเหรอ
ผมอยากจะได้แบบท่าสวยๆ
เดี๋ยวผมจัดให้
จัดท่าให้ผมหน่อย
เดี๋ยวจัดให้
เออจัดให้มันสวยๆหน่อย มีใครกระดุกกระดิกไหมครับ ห้ามกระดุกกระดิก ใครกระดุกกระดิกผมปรับตกรอบเลยนะครับ ผมบอกค้างท่าไหนหยุดท่านั้น ห้ามกระดุกกระดิก โอ้โห ห้ามกระดุกกระดิกครับ มันกำลังเยิ้ม ผมบอกว่าห้ามกระดุกกระดิก เออ กระดุกกระดิกนะครับ ค้างท่าไหนหยุดท่านั้น ผมบอกว่าห้ามกระดกกระเดก เออ เอาละครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับไทเกอร์วูดตีโฟอินวันหลุมที่ห้าพาสามระยะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเมตร ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่ง นับสองนับสามตีครับ
หมูหนุ่มได้เขาแล้วอย่าทิ้งเขานะ
จะบ้าแล้วคุณ และนี่คือความสนุกสนานของเราจะเข้ามาเรียกไทยแลนด์โชว์
ดาวดวงใหม่ เปล่งแสงอยู่ปลายฟ้าไกล ความเราของเขากว้างใหญ่ สู้กับผู้พาใด ปลุกพลังให้เราคว้าไขว่ ปลุกความหวังพาเราก้าวไป บนเส้นทางฝัน สู่ดาวดวงนั้นอย่างพร้อมเพรียง
และนี่คือความสนุกสนานจาก The Comedian Thailand Show สุดยอดมาก ๆ เลยครับ โอ้
ขอเสียงปรบมือให้พวกเขาอีกครั้งหนึ่งด้วย
โหสนุกสนานมากครับคุณคุณอุ่น
ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะ
โอ้โห
เรียกว่าฝากพวกเขาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย
นี่คือเยาวชนนะครับ